สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลพบกับผมแอดมินเม้งเช่นเคยนะครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เป็นแฟนบอลหงส์แดงลิเวอร์พูลมาชมบทวิเคราะห์ฟุตบอลถ้วยใบใหญ่สุดของยุโรปนะครับช่วงโค้งสุดท้ายแล้วนะฮะนั่นก็คือ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ8ทีมสุดท้ายนะครับท่านผู้ชมโดยลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับมีโปรแกรมเปิดบ้านที่แอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของเบนฟิก้าทีมดังจากโปรตุเกสนะครับโดยคู่นี้ลงเล่นในวันที่ 13 เมษายนนะครับ ตามเวลาประเทศไทยก็คือ 2:00 นนะฮะสงกรานต์พอดีเลยนะฮะ โดยสถานการณ์ลิเวอร์พูลของเรานะครับล่าสุดก็เพิ่งจะไปคว้า1แต้มคะแนนสำคัญ ซึ่งเป็นศึกใหญ่ที่บุกไปเยือนเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเสมอมาด้วยสกอร์ 2-2 นะครับท่านผู้ชมในค่ำคืนวันอาทิตย์นะฮะก็ทำให้ทุกเกมที่เหลืออยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกนะฮะก็ยังคงต้องลุ้นหนักต่อไปนะครับท่านผู้ชมก็เหลืออีกประมาณ7แมตช์นะครับโค้งสุดท้ายจริงๆแต่อย่างไรก็ตามในรายการนี้นะฮะถ้วยใบใหญ่สุดของยุโรปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพวกเรานะครับท่านผู้ชมชิงความได้เปรียบมาก่อนในเกมแรกที่บุกแบลชนะ เบนฟิก้าถึงโปรตุเกสนะครับ1-3นะฮะแต่ก็จะประมาทไม่ได้เลยนะครับโดยเด็ดขาดเพราะว่าทางฝั่งเบนฟิก้าเองนะก็ คงจะมาเปิดเกมรุกใส่นะครับ ฉะนั้นนะครับลิเวอร์พูลของพวกเราตอนนี้เนี่ยยัง มี การลุ้น4แชมป์อยู่นะครับก็ เป็นความฝันของพวกเรานะฮะยังต้องสู้กันต่อไปนะฮะ ส่วนทางฝั่งของเบนฟิก้าเองนะฮะทีมของกุนซือเนลสันเวเรซิโมนะครับ ในบอลลีกโปรตุเกสของพวกเขาล่าสุดนะครับก็เก็บชัยชนะมาได้เหมือนกันหลังจากเปิดบ้านที่ โปรตุเกสนะครับเอาชนะเบเลเนตนะครับทีมท้ายตารางมา 3-1 นะฮะแต่ในรายการนี้ไม่มีทางเลือกมากนักนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องมาเปิดเกม บุกนะฮะเปิดเกมรุกเข้าใส่ลิเวอร์พูลเพื่อจะหวังเอาประตูแรกให้เร็วที่สุดนะฮะซึ่งก็ยังพอมีความเป็นไปได้นะครับถ้าหากพวกเขาหาประตูแรกเจอนะครับถ้าหากเจอปุ๊บจะส่งความกดดันตกไปอยู่ทางฝั่งลิเวอร์พูลในทันทีนะครับฉะนั้นเกมนี้ก็ไม่ง่ายนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับเราไปดูเรื่องของ สายบนของเราก่อนนะครับท่านผู้ชมถ้าหากเราชนะเบนฟิก้านะครับเราจะเข้าไปรอผู้ชนะระหว่างเบียร์เรียลกับเบเยิร์นมิวนิกซึ่งนัดแรกนะฮะเป็นเบียร์เรียลชนะเบเยิร์นมิวนิกมาได้ 1-0 นะครับ นัดที่2เนี่ยบาเยิร์นจะกลับไปเล่นที่บ้านนะครับ ฉะนั้นรอบรองนะครับเราถ้าหากผ่านเบนฟิก้าเราจะไปยืนรอคู่ชนะระหว่างเบียร์เรียลกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับส่วนอีกสายหนึ่งนะฮะสายล่างนะฮะแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับนัดแรกเปิดบ้านเอาชนะแอตเลติโกมาดริด 1-0 นะครับนัดที่2กลับไปเตะที่บ้านแอตเลติโกมาดริดนะครับ จะ ไปพบอีกคู่หนึ่งซึ่งจะเป็นเชลซีกับเรอัลมาดริดนะครับซึ่งนัดแรกเชลซีก็ เปิดบ้านแพ้กับเรอัลมาดริด 3-1 นะครับฉะนั้นตรงนี้เนี่ยท่านผู้ชมทุกท่านก็คงจะเห็นแนวโน้มแล้วนะฮะว่าใครจะเจอใครในรอบรองชนะเลิศนะครับ ส่วนของเราก็อย่าประมาทแล้วกันนะฮะถึงแม้ว่าจะชนะมาก่อน 1-3 นะครับ ต่อไปเราไปดูเรื่องของสภาพทีมของทั้งสองทีมนะครับ เริ่มต้นกันที่ลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะฮะคือ เป็นข่าวดีมากนะครับไม่มีใครได้รับบาดเจ็บเลยนะฮะเรียกได้ว่า full team จริงๆมาถูกช่วงถูกเวลานะฮะ ไม่มีผู้เล่นได้รับบาดเจ็บเลยนะฮะแต่คาดการณ์กันว่าก็น่าจะมีการสลับสับเปลี่ยนตำแหน่งเพื่อรักษาความสดเอาไว้นะครับท่านผู้ชมเพื่อไปฟัดกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ยกที่2ในช่วงสุดสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะฮะ ซึ่งแน่นอนนะครับตอนแมตช์ที่ไปเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ไปเยือนเอติฮัดสเตเดียมในศึกพรีเมียร์ลีกนั้นมินามิโนะดิวอกโอริกี้นะครับอเล็กออกเล็กเชมเลนนะฮะไม่มีชื่อแม้กระทั่งตัวสำรองแล้วก็ฮาวิเลตด้วยนะครับอาจจะเป็นไปได้ที่อาจจะมีการหมุนเวียนลงสนามในเกมนี้นะครับ ส่วนสภาพทีมนะฮะทีมนิวสภาพทีมณตอนนี้นะครับโดยลิเวอร์พูลของเราเอาชนะมาได้ 3-1 นะครับ ก็ ตอนนี้เนี่ยเจเก้นคล็อปก็คงจะ มีการ เตรียมทีมก็คือต้อง rotation แน่นอนนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะ rotation แบบไหนนะครับเพราะมี เจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับในศึกเอฟเอคัพนะครับ ส่วนทางด้านหลุยส์ ดิอาซและโรเบโต เฟอร์มิโนนะฮะ สื่อก็คาดการณ์กันว่าอาจจะได้ออกสตาร์ทเป็นจริงๆในเกมเจอกับเบนฟิก้านะครับ มีโอกาสมากเลยนะครับ โดยติเอโก้นะครับอาจจะได้พักนะฮะเขาว่า ประมาณนี้นะอาจจะได้พักในตำแหน่งมิดฟิลด์เพื่อเอาไปซดกับเรือใบสีฟ้านะครับ ในตำแหน่งกองกลางนะฮะคือกองกลางต้องบอกก่อนว่า ยังมีตัวเลือกหลายตัวเลือกเลยนะฮะมีทั้งเอเลียตแล้วก็อเล็กออกเล็กเชมเลนนะครับที่ไม่มีชื่อเลยในนัดเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับก็คอย support อยู่นะครับอันนี้ต้องซื้อใจบอสของเรานะครับแต่สื่อมองว่าหลุยส์ ดิอาซกับโรเบโต เฟอร์มิโนนั้นค่อนข้างที่จะชัวร์นะฮะที่จะลงเจอกับเบนฟิก้านะครับเพราะแน่นอนเฟอร์มิโนก็ มีความฟิตที่ดีนะครับหลังจาก ลงเล่นในช่วงท้ายเกมนัดเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วก็หลุยส์ ดิอาซด้วยนะครับ นะฮะบอสอาจจะวางแผนมาแล้วนะครับ นี่คือสถานการณ์ล่าสุดของลิเวอร์พูลนะครับไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บเลยนะฮะ เหลือเพียงแค่เรื่องของ rotation เท่านั้นเองว่าบอสจะจัดทีมอย่างไรนะครับต้องซื้อใจนะฮะส่วนทางฝั่ง เบนฟิก้านะครับพวกเขามีปัญหาอยู่2ตำแหน่งนะครับก็จะมีลูคัส เวเลซิโมนะครับแล้วก็โรสลิโกฟินยานะครับ2คนเท่านั้นนะฮะไม่มีแน่นอนนะครับ สภาพทีมนะฮะของ กุนซือเนลสันเวเรซิโมมีใครกันบ้างนะครับสภาพทีมนะครับอเดลตาลับนะครับอาจจะหลุดออกจากตำแหน่งตัวจริงนะครับ เพราะว่า ฟอร์มการเล่นไม่ค่อยดีนะฮะฉะนั้นต้องซื้อใจเนลสันเวเลซิโมนะครับมีเรื่องต้องให้คิดนะครับว่าจะส่งลงเล่นเป็นตัวจริงไหมนะฮะคือฟอร์ม drop ไปหลายแมตช์เลยนะครับสำหรับอเดลตารับนะครับ มิดฟิลด์ ทีมชาติโมร็อกโกนะฮะ ส่วนแนวรุกนะครับนั่นก็คือดาวินนูเยสนะครับหรือดาวินนูเนสนะครับ ที่มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแล้วก็เป็นผู้ที่ทำประตู ในนัดเจอกับลิเวอร์พูลได้นะครับพร้อมลงเล่น ที่แอนฟิลด์นะครับ เป็นตัวจริงแน่นอนนะครับ นี่คือสภาพทีมนะฮะของทางฝั่งเบนฟิก้านะครับของกุนซือเนลสันเวเรซิโมนะครับ ต่อไปเราไปดูเรื่องของ 11 รายชื่อและแผนผังการเล่นนะครับที่คาดการณ์นะฮะของทั้งสองทีมนะครับย้ำอีกครั้งนะว่าคาดการณ์นะครับ จะมีใครกันบ้างนะครับโดยลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับจะมาภายใต้ระบบ 4-3-3 นะครับ มีใครกันบ้างนะครับ โดยผู้รักษาประตูนะครับก็จะเป็นอลิซงเบเกอร์นะครับ กองหลัง4คนนะครับ ทางด้านซ้ายเป็นอันดูโรเบอร์สันนะครับหรือนะฮะคอสตาสมิการ์ดก็มีโอกาสสอดแทรกนะครับถ้าหากจะต้องเก็บโรเบอร์สันไว้ฟัดกับเรือใบนะครับมีโอกาสนะครับส่วนเซนเตอร์นะครับบูกิฟันไดนะฮะน่าจะได้ลงนะครับจับคู่กับอิบราฮิมาโกนาเต้แล้วจะพักเจอมาติฟไว้นะครับเพื่อฟัดกับทางฝั่งของแมนเชสเตอร์นะครับที่ศึกเอฟเอคัพนะฮะส่วนขวาสุดนะฮะ ก็ไม่ประมาทนะครับก็น่าจะเป็นเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนนะครับหรือโจโกเมสและเจมส์มินเนอร์นะครับพร้อมสอดแทรกนะครับถ้าหาก อาจจะเป็นตัวจริงในครึ่งแรกนะครับครึ่งหลังอาจจะเปลี่ยนเพื่อเก็บความสดเอาไว้ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับเพราะว่า ทีมจากโปรตุเกสก็ค่อนข้างที่จะมีเกมรุกที่น่ากลัวนะครับฉะนั้นอย่าเพิ่งประมาทนะครับตัวจริงลงเยอะๆไว้ก่อนนะฮะส่วนตรงกลางนะครับจะมีการสลับสับเปลี่ยนนิดนึงนะฮะเพราะว่าศึกหนักเจอกับซิตี้นะครับโดยนาบีเกต้ามีโอกาสที่จะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในตำแหน่งกองกลางทางฝั่งซ้ายนะครับฟาวิงโยนะครับตรงกลางนะครับ ก็จะมีสอดแทรกนะครับหลายคนเลยนะมีทั้งเอเลียตอเล็กออกเล็กแชมเลนนะครับเคอร์ติสโจนและเจมมินเนอร์นะครับที่รอคอยโอกาสและสอดแทรกได้นะครับส่วนอีกคนหนึ่งน่าจะเป็นกัปตันทีมจอร์แดนแฮนเดอร์สันนะครับจะให้ลงเล่นเป็นตัวจริงในนัดนี้แล้ว อาจจะไปพักนะครับนัดเจอกับ ทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเพราะว่าในนัดเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับที่เราเสมอมา 2-2 กัปตันเนี่ยโดนถล่มหนักเลยจากแฟนบอลนะครับบอกว่าฟอร์มไม่ดีนะฮะฟอร์มไม่ดีฉะนั้นเป็นไปได้อาจจะได้ลงเป็นตัวจริงในนัดนี้แล้วนัดหน้าค่อยเอาติโก้ลงเล่นเจอกับทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับมีโอกาสนะครับอันนี้คือคาดการณ์นะฮะส่วนแนวรุกนะครับตอนนี้ใครลงเล่นก็ค่อนข้างที่จะกลมกล่อมกันหมดนะครับแต่สื่อเขามองว่าน่าจะเป็นหลุยส์ ดิอาซทางด้านซ้ายนะครับฉะนั้นก็น่าจะพักโชต้าแล้วก็มาเน่นะครับเพื่อไปฟัดกับซิตี้ตรงกลางน่าจะเป็นเฟอร์มิโน่นะครับค่อนข้างที่จะชัวร์นะครับเพราะ ฟอร์มค่อนข้างที่จะกระเตื้องขึ้นและดีขึ้นนะครับมีโอกาสได้เป็นตัวจริงเลยนะครับสื่อเขามองว่าน่าจะเป็นตัวจริงนะครับและอีกคนหนึ่งก็น่าจะเป็นโมเมดซาร่านะครับเพราะตอนนี้ต้องการให้เจ้าตัวเนี่ยดึงสภาพจิตใจหรือดึง ขวัญและกำลังใจมาให้ได้นั่นก็คือต้องยิงประตูนะครับถึงจะมีขวัญและกำลังใจที่ดีกลับคืนมาฉะนั้นนัดนี้น่าจะเป็นซาร่าเริ่มลงเล่นอีกแล้วสภาพร่างกายของซาร่าเป็นนักเตะที่ค่อนข้างที่ฟิตนะครับไม่ค่อยมีการบาดเจ็บนะครับมีโอกาสที่จะได้ยืนเป็น3ประสานแนวรุกนะครับฉะนั้นตรงนี้แนวรุกของเราท่านผู้ชมนะครับเป็นดิอาซเฟอร์มิโนและก็ซาร่าส่วน ไม้เด็ดนะครับหรือว่าเป็นตัวทีเด็ด ทางฝั่งโชต้าและมาเน่เอาไปเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเพราะนัดแรกเราชนะมา 1-3 นะครับโอกาสเข้ารอบค่อนข้างสดใสนะครับนี่คือคาดการณ์ของลิเวอร์พูลครับภายใต้ระบบ 4-3-3 นะครับต้องซื้อใจบอสของเรานั่นเองนะครับเรามาดูทางฝั่งของ เบนฟิก้าของโปรตุเกสนะครับกุนซือเนลสันเวเรซิโมนะครับมีใครกันบ้างนะครับ ก็ล่าสุดนั้นบอลในลีกของพวกเขานะฮะก็เก็บ3แต้มเต็มนะครับโดยเอาชนะเบลเนตมา 3-1 นะครับที่บ้านของตัวเองนะฮะ มีใครกันบ้างจะมาภายใต้ระบบ 4-2-3-1 นะครับคาดการณ์นะฮะ ก็จะมีผู้รักษาประตูนะครับก็จะเป็น โอดิสวาลาโซดิสโมสนะครับ กองหลัง3คนนะฮะก็จะประกอบไปด้วยทั้งด้านขวาสุดนะครับก็จะเป็นคิวแบรโตนะฮะ เซนเตอร์นะครับก็จะใช้นิโคลัสโอตามิดี้นะครับจับคู่กับยานแฟร์ทองเกนนะฮะ ตัวเก๋าเลยนะฮะค่อนข้างช้านะสองคนนี้อายุเยอะแล้วนะครับส่วนซ้ายสุดนะครับก็จะเป็นอเลฮันโดรกิลส์มันโดนะครับเป็นฟูลแบ็กซ้ายนะครับขยับเข้ามาตรงกลางนะฮะก็จะเป็น จูเลียไวเกิลนะครับตัวรับนะฮะจับคู่กับ อเดลตาลับนะฮะ สองคนนี้เป็นตัวรับนะครับส่วนแนวรุกนะครับขวาสุดเลยนะก็จะเป็นลาฟานะครับ ตรงกลางนะฮะก็จะเป็นกอนโซโลรามอส อีกคนนึงนะฮะเอเวอร์ตันนะครับน่าจะชัวร์เป็นตัวจริงชัวร์นะครับ ส่วน ทิ้งศูนย์หน้าตัวเป้าไว้คนเดียวนะครับนั่นก็คือ นาวินนูเยสนะครับหรือนูเนสก็ได้นะครับ นี่คือ line up ของเบนฟิก้านะครับภายใต้ระบบการเล่น 4-2-3-1 นะฮะของกุนซือเนลสันเวเรซิโมนะฮะ นี่คือคาดการณ์นะครับ ต่อไปเราไปดูบทวิเคราะห์คู่นี้จากทางสื่อก่อนนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับแน่นอนนะฮะราคาท่าน <laughs> ผู้ชมดูสิไหลค่อนข้างโหดเหมือนนัดแรกเลยนะฮะไหลแบบโหดมาก ลิเวอร์พูล win 1.28 นะครับแล้วก็ชนะ over ก็คือชนะเกิน 1.5 เนี่ยจ่ายแค่ 1.12 เท่านั้นเองนะครับจ่ายค่อนข้างน้อยนะฮะราคาไหลไปแล้วนะครับ แล้วก็ชนะ 2.2 ลูกขึ้นนะฮะก็จ่ายแค่ 1.40 นะครับมองให้เห็นตรงนี้เนี่ยคือไม่ได้สนับสนุนเล่นการพนันนะแต่หมายถึงราคาเนี่ยมันไหลไปค่อนข้างที่จะ คือชัวร์มากๆที่ลิเวอร์พูลจะชนะนะฮะอันนี้ว่ากันด้วยเรื่องของทางสื่อเขามองแล้วก็ของบ่อนรับพนันที่มองนะฮะก็แน่นอนนะครับไหลค่อนข้างเยอะแล้วตอนนี้นะครับ ก็ มองกันทุกคนนั่นแหละนะครับว่าลิเวอร์พูลจะสามารถเอาชนะไปได้นะครับแต่ไม่รู้ว่าจะชนะกี่เม็ดเท่านั้นนะฮะอ่ะต่อไปเราไปดูบทวิเคราะห์ของสื่อหน่อยสื่อเขายังมองว่าเป็นลิเวอร์พูลนะครับก็ย้ำแค้นไป ชนะ 2-0 นะครับ โดยสื่อเขาว่า ทางฝั่งลิเวอร์พูลนะฮะ ตอนนี้เนี่ยทุกตำแหน่งลงตัวเลยนะครับ หลังจากที่หลุยส์ดิอาร์ตเนี่ยเขาบอกหลุยส์ดิอาร์ตเนี่ยตัวที่เด็ดนะครับไปยิงมา นัดชนะ 3-1 ไปยิงประตูปิดฝาลงเนี่ยโชว์ฟอร์มได้ดีเลยนะครับ ซึ่งเจอร์เก้นคล็อปเองเนี่ยก็ยังไม่แพ้ที่แอนฟิลด์นะครับ โดยแพ้ทีมเดียวก็คืออินเตอร์นะครับเล่นในแอนฟิลด์นี่โหดนะฮะโดยในเลกแรกเนี่ยชนะทุกเกมเลยนะครับเขาบอกเลกแรกในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ย ชนะทุกเกมนะฮะ ของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ฉะนั้นแล้วเบนฟิก้าเนี่ย ต้อนรับเบนฟิก้า ในวันพุธเนี้ยคงไม่รอดนะครับสื่อมองแล้วไม่รอดนะครับ ส่วนเบนฟิก้าเองนะฮะก็พิสูจน์มาแล้วนะครับว่าพวกเขาเนี่ยกองหลังไม่ค่อยดีนะฮะ ก็มี ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับเมื่อไปเยือนบาร์ซ่าและอาแจ็กนะครับ ก็ พ่ายแพ้มานะครับ คือกองหลังไม่ค่อยดีนะฮะและ ก็เคยแพ้บาเยิร์นมิวนิกนะครับนี่เขาบอกนะฮะ 5-2 นะฮะ นอกบ้านไม่ค่อยดีพูดง่ายๆโดนถล่มนะครับฉะนั้นแล้วนะครับพวกเขาเนี่ยชนะนอกบ้านเพียงนัดเดียวนะครับ ในนัดเดียวนะครับ ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ เขาบอกประมาณนี้นะฮะฉะนั้นแล้วโอกาสที่เบนฟิก้าจะบุกมา ชนะลิเวอร์พูลเนี่ยแทบเป็นไปไม่ได้เลยนะครับแล้วลิเวอร์พูลเนี่ยก็จะ ย้ำแค้นเอาชนะไป 2-0 นะครับทางฝั่งสื่อนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจเลยนะครับ และราคาประกอบกับลิเวอร์พูลเนี่ยโอ้โหไหลไปจ่ายแค่นี้นะฮะชนะ 2-0 จ่าย 8.00 นะครับและชนะ 2-0 ขึ้นจ่าย 3.00 คือราคาไหลไปโหดมากนะครับฝั่ง ก็มองจากตามสื่อเลยนะครับ สื่อให้ชนะ 2-0 นะครับทางวูสกอร์ส่วนผมกันหน่อยแอดมินเม้งนะฮะ คือมองดูแล้วตอนนี้เนี่ย ใจของบอสเนี่ยอาจจะลอยไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้แล้วแต่ก็คงไม่ประมาทนะครับแต่คือผมมองอย่างนี้นะผมมองว่าเรื่องของ ความสดนั้นนะครับ สำคัญนะฮะเพราะว่าตอนที่เราไปบดกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เสมอมา 2-2 เราก็บอบช้ำอยู่นะครับเพราะเป็นเกมเร็วแล้วก็ค่อนข้างที่จะบี้กันเกือบ 90 นาทีเลยนะฮะฉะนั้นแมตช์นี้เนี่ย ถ้าหากว่าจัดทีมชุดนี้ลงนะครับ ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับ ก็ เหนียวแน่นนะฮะชุดก็เป็นชุดที่ไม่เป็นรองชุด ที่ส่งกับสู้กับซิตี้เลยนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของ กองหลังนะครับก็ยังมีโรบโบก็ยังมีเทนส์อเล็กซานเดอร์โนนะครับมองดูแล้วถ้าเป็นชุดนี้ผมว่า น่าจะเอาชนะ ย้ำแค้นไปได้อีกเหมือนกันนะครับแต่อาจจะไม่ถล่มมากมายนะครับอาจจะเพราะด้วยสกอร์ที่เราชนะมา 1-3 อาจจะ ทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนั่นก็คือดักรอจังหวะแล้วก็ สวนหมัดเด็ดๆไปนะครับ ฉะนั้นตรงนี้เนี่ยดูแล้วนะครับก็อาจจะมีโอกาสที่จะชนะอย่างหืดจับ 1-0 นะครับเพราะว่า บอสเนี่ยทำให้เห็นมาหลายเกมแล้วนะครับ ในการที่เล่นแอนฟิลด์อย่างเช่นนัดเจอกับอินเตอร์นะครับที่เราไปชนะมานะครับ แล้วเราก็มาเล่นที่แอนฟิลด์แล้วก็ประคับประคองเพื่อเข้าเส้นชัยนะครับไม่ประมาทนะครับฉะนั้นตรงนี้เนี่ยอาจจะเน้นเรื่องของแนวรับเป็นพิเศษซะหน่อยนะครับ เพื่อที่จะไม่เสียประตูนะครับแล้วก็ ดักจังหวะโต้กลับสวยๆนะครับ ก็น่าจะย้ำแค้นได้นะครับแต่คิดว่าคงไม่ถล่มหรอกนะครับเพราะว่าดูจาก line-up ที่เปลี่ยนจากนัดที่แล้วของกุนซือเบนฟิก้าเนลสันเวเรซิโมนะนัดแรกที่เจอกันใช้ระบบ 4-3-3 นะครับนัดนี้มาใช้ 4-2-3-1 นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ รู้พิสงในเรื่องของการโต้กลับลิเวอร์พูลนะครับก็เลยอัดแน่นด้วยกองกลางตัวรับ เข้ามาเพิ่มนะครับหลังจากแมตช์ที่แล้วใช้ 4-3-3 นะครับก็ โดนเจาะไปถึง3เม็ดนะครับฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมองดูแล้วลิเวอร์พูลก็คงจะ ประคับประคองแล้วก็มีทีเด็ดอาจจะแบ่งเป็นช่วงๆนะครับหมัดเด็ดๆก็ยังมีดีอาร์ตนะครับซึ่งเบนฟิก้านี่กลัวเหลือเกิน <laughs> เบนฟิก้านี่กลัวดีอาร์ตเหลือเกินนะครับชอบยิงเบนฟิก้านะครับสำหรับหลุยส์ดีอาร์ตนะครับผมว่านัดนี้ก็คงจะชนะไปอีกแต่ก็คง มองดูแล้วก็น่าจะหืดจับอยู่เหมือนกันนะครับเพราะดูจากกรณีของที่เราผ่านอินเตอร์มิลานมานะครับมาเล่นในแอนฟิลด์ลิเวอร์พูลก็ประคับประคองเพื่อเข้าเส้นชัยนะครับฉะนั้นตรงนี้มองไปถึงนัดเจอกับแมนซิตี้แล้วนะครับในการที่จะจัดทีมอย่างไรนะครับส่วนตัวสำรองก็ยังมี ที่ไม่ได้ส่งทีมเข้ามานะฮะไม่มีแม้ชื่อไม่ได้เดินทางมาด้วยนะก็มีอเล็กออกเล็กเชมเลนนะครับมีทั้งฮาวิเอเลียนะครับที่รอ support อยู่มีนามิโนะด้วยนะครับแล้วก็ดิวอกโอลิกี้นะครับซึ่งไม่ได้เดินทางไปเอติฮัดสเตเดียมด้วยผมคิดว่าน่าจะได้ถูกส่งลงมาในสนามอาจจะเป็นครึ่งหลังก็มีโอกาสนะครับฉะนั้นแล้วนะฮะ ผมคาดการณ์ว่าลิเวอร์พูลน่าจะเอาชนะไปได้1-0นะครับเรียกได้ว่า ประคับประคองเข้ารอบต่อไปนะครับส่วนในรอบรองนั้นนะครับก็ค่อยมาดูกันนะ <laughs> ผมว่าน่าจะเจอทางฝั่งของไบเยิร์นมิวนิกแหละนะฮะเพราะว่า หลังจากที่ บีเรลชนะใน 1-0 น่ะที่บ้านของบีเรลนะฮะ คือไปดูสถิติบาเยิร์นเล่นดีนะครับแต่ว่าไม่คมเองนะฮะโดยกลับมาเล่นที่ อาริอันส์อารีนาผมว่าไบเยิร์นมิวนิกน่าจะเอาตัวรอดไปได้แล้วเราจะไปเจอบาเยิร์นมิวนิกนะครับในรอบรองชนะเลิศนะครับนะฮะอันนี้คือคาดการณ์ของผมนะครับและแฟนๆนะครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรนะครับ ก็เป็นรอบลึกๆละเป็นช่วงโค้งสุดท้ายซึ่งเดือนนี้เนี่ยต้องบอกว่าท่านผู้ชมห้ามกะพริบตาเลยนะฮะพอจากจบแมตช์เบนฟิก้าเราไปเจอแมนซิตี้แล้วต่อไปเป็นแดงเดือดอีกนะครับโอ้โหปีนี้เดือนนี้นะฮะเดือนเมษายนนะครับหนักจริงๆนะฮะแต่เราก็ต้องร่วมเชียร์ไปด้วยกันนะครับแล้วก็ ร่วมลุ้น ไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลนะครับแล้วท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นกันอย่างไรสำหรับคู่นี้นะครับพิมพ์มาบอกกันหน่อยนะครับส่วนตัวแอดมินเองก็ไม่ได้ใช่กูรูลูกหนังนะครับวิเคราะห์ ตามภูมิปัญญาของแฟนบอลลิเวอร์พูลนะครับผมเชื่อนะครับคนที่เป็นแฟนบอลช่องผมเนี่ยเก่งกว่าผมอีกนะครับมาวิเคราะห์ด้วยกันนะครับวิเคราะห์ให้ได้ชมกันหน่อยว่าแฟนๆคิดเห็นกันอย่างไรนะครับว่าลิเวอร์พูลจะใช้แท็กติกจะใช้ วิธีการเล่นแบบไหนใส่เบนฟิก้านะครับเพื่อที่จะเข้ารอบ รองชนะเลิศต่อไปนะครับ นี่คือวิเคราะห์ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 8 ทีมสุดท้ายนัดที่2นะครับของแอดมินนะครับส่วนตัวแอดมินไม่พร้อมเป็นผู้นำเชียร์นะแต่ว่าจะมีไฮไลท์ให้ได้ชมกันอย่างแน่นอนนะครับหลังจบเกม วันที่ 13 เมษายนนะครับก็กราบสวัสดีปีใหม่ไทยนะฮะวันสงกรานต์ขอให้แฟนๆชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงและที่สำคัญนะครับร่ำรวยเงินทองนะครับแล้วก็เรื่องของสุขภาพต้องดูแลตัวเองให้ดีๆนะครับเพื่อที่จะได้มีแรงเชียร์ลิเวอร์พูลไปตลอดทั้งฤดูกาลนะครับแล้วก็ฤดูกาลต่อๆไปเราก็อยู่ด้วยกันนะครับขอขอบคุณที่ติดตามนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ